ครับจากมะยมเชื่อมโชคอนันต์ครอบครัวที่น่ารักนั่นขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับครับแน่นอนครับในช่วงใกล้เทศกาลดีๆครับเทศกาลปีใหม่แน่นอนเลยว่าผมเชื่อหลายๆคนครับนิยมจะทำขนมไปให้เป็นของขวัญเป็นของกำนัลจากใจไม่ว่าจะเป็นเค้กหรือขนมอบหรือขนมเบเกอรี่อะไรก็แล้วแต่ท่านทำได้วันนี้เราก็เลยอยากจะบอกว่าเราอยากจะเชิญชวนมาใช้วัตถุดิบแบบนี้กันบ้างครับมะยมเชื่อมแน่นอนเมนูในวันนี้เราก็เลยคิดว่าจะรังสรรค์ในแบบของขนมแบบฝรั่งอย่างเช่นเมนูที่มีชื่อว่า แพนเค้กมะยมเชื่อมอืมเริ่มต้นของเราต้องบอกว่าเรามีวัตถุดิบนอกจากมะยมเชื่อมแล้วก็จะมีส่วนผสมต่างๆเช่นแป้งเราใช้แป้งเค้กครับวันนี้ประมาณสักห้าร้อยกรัมเนยเราใช้ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับน้ำตาลอันนี้หวานมากหวานน้อยแล้วแต่คุณจะกำหนดเองครับโอเคแต่ที่แน่เพื่อสุขภาพดีๆครับ มันจะต้องมี ครีมวันนี้เรามีสิ่งที่มาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจด้วยนั่นคือนี่เลยครับ Tasty Fit ครับครีมปรุงอาหารไขมันต่ำบอกเลยว่าอันนี้ดีต่อใจไม่มีคอเลสเตอรอลเพราะได้รับการรับรองว่าเป็นอาหารไทยหัวใจดีอันนี้ เหมือนกันเลยต้องบอกว่านี่นะครับแน่นอนที่สุดเลยเป็นอาหารที่บอกว่าไม่เพิ่มปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดและก็โรคหัวใจเป็นไขมันดีไขมันอิ่มตัวต่ำเพราะทำจากน้ำมันรำข้าวที่สำคัญรำข้าวไทยเราเริ่มกันเลยไหมแน่นอนอ่ะ เขย่าสักเล็กน้อยอันนี้ผมก็จะใช้ประมาณสักหกร้อยมิลลิลิตรครับเอาละปึ๊บเปิดฝามาแล้วเทเลยครับดึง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  Tasty Fit คราวนี้ไข่เราใช้มาสักห้าฟองครับไข่ไก่อันนี้เบอร์สองครับโอเคผมก็จะใช้ไข่แดงอ่าผมอยากใช้ไข่ขาวก่อนฮะหนึ่งอันดับหนึ่งคือมือเราแห้งๆเนาะ ผมแยกไข่ขาวก่อนครับคือประเด็นคือ เขาบอกว่าไข่ขาวเนี่ยมันมีคุณสมบัติบางอย่างครับถ้ามันทำให้มันฟูขึ้นมาได้มันทำให้ช่วยขนมเรานุ่มขึ้นเองผมก็จะขอเอาแต่ไข่แดงแยกไว้ก่อนเนาะ ทำมือห่างๆหน่อยท่านก็ใช้มือท่านเป็นตัวกรองไข่ขาวออกได้เหมือนกันเห็นไหม อันนี้คือไข่ขาวครับส่วนนั่นคือไข่แดงเอาละไข่แดงคือส่วนที่เป็นของเปียกเราใส่ของเปียกเข้าไปด้วยกันนั่นก็คือไข่กับครีมละครับอันนี้เป็นครีมปรุงอาหารไขมันต่ำ Tasty Fit ของเรานั่นเองใส่ลงไปเลยส่วนที่เป็นของแห้งครับเราก็แยกกันไว้เห็นไหมครับของแห้งคือแป้งใช่ไหมครับอันนี้คือห้าร้อยกรัมแล้วก็มีน้ำตาลทรายครับใส่ลงไปเลยอันนี้เราตวงมาเรียบร้อยแล้วแต่ผมค่อยๆคนก่อน นั่นแหละครับ เกลือเล็กน้อย เล็กน้อยจริงๆนะครับ คือขนมค่อนข้างจะซีเรียสครับเรื่องของสัดส่วน วานิลานี่เราใส่ได้เลยครับกลิ่นวานิลาใส่ไปนี่เห็นไหมครับให้ความหอม อืมท่านชอบหอมมากท่านก็แต่จริงๆอย่าไปใส่เยอะครับใส่นิดๆให้มันกลุ่นๆขึ้นมา แต่ผมใส่หมดเลย ทำไมไม่รู้โอเคใส่หมดแล้วจบเท่านี้ครับนี่คือของแห้งอ๋อลืมผงฟูไปครับนี่ผงฟูครับอันนี้เป็นผงฟูใส่หน่อยนึง อ่าส่วนผสมของแห้งเราประมาณนี้ โอเคส่วนไข่ครับแล้วเราก็ตีมันครับ คือมันก็เป็นการช่วยทำให้ขนมมันนุ่มให้มันนุ่มขึ้นนะครับไม่มีอะไรมากนะฮะงั้นเราก็จะรีบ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 ตีมันว่าเดี๋ยวมันจะยุบครับประมาณนี้ครับ เร็วขนาดนี้คงไม่ตกมันหรอก <laughs> โอเคมาเอาแป้งกันน้ำมานี่ก่อนเลยส่วนผสมแห้งกันน้ำลงไป อ่าฮะ ค่อยๆแบ่งทีนี้ก็ได้ครับ มันจะได้ค่อยๆละลายได้ ใส่ครับ หมดเลยอ่าฮะ โอเคเรา warm เตาไว้ครับ warm ไปเรื่อยๆครับให้เตาเขามีความร้อนที่คงที่เราจะค่อยใส่เนยครับตอนนี้ นะครับมันสวยครับ มันจะให้ความหอมให้ความมันที่สำคัญคือมันจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้แพนเค้กของท่านไม่ติดกระทะ โอเคครับผมพักแป้งไว้ตรงนี้ก่อนระหว่างนี้ก่อนที่ผมจะผสมไข่ขาวลงไปพักแป๊บเดียวครับจะได้มีเวลาพอดีกันให้เขาพักแป้งเซ็ตตัวสักนิดนึงแล้วเราก็จะมาทำเรื่องของมะยมเชื่อมกันเล็กน้อยครับหยิบเลยฮะท่านผู้ชมครับโอเคก็คือเอามาหั่นเม็ดนะครับคือเราเม็ดออกจริงๆท่านก็ใช้มีดกดเบาๆก็ได้แล้วครับนี่ก็จะได้เห็นเนื้อมัน อ่า อันนี้ส่วนที่เป็นเนื้อครับเราไปใช้ส่วนที่เป็นเนื้อทำแพนเค้กซึ่งเป็นส่วนประกอบอยู่ในแพนเค้กอันนี้ของเราเนื้อแพนเค้กของเราต้องบอกว่าหน้าเขาเซตตัวนะครับเขาจะเหมือนเขาจะฟูๆขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ เห็นไหมครับว่า เขาสีสวยที่สำคัญคือใส่ครีมปรุงอาหารที่มีไขมันต่ำเนี่ยนี่เลยครับจะบอกว่า คนที่แพ้นมวัวหรือว่ากลูเตนสามารถกินได้เต็มที่ครับอันนี้ท่านสบายใจได้ไม่มีสารก่อภูมิแพ้แปดชนิดอันนี้แน่นอนเขายืนยันครับมีวิจัยรับรองอร่อยไม่ทำลายสุขภาพไม่ลองไม่รู้หอมอร่อยใช้แทนครีมจากนมปรุงอาหารอร่อยได้หลากหลายเมนูอันนี้แหละครับ Tasty Fit ครีมปรุงอาหารไขมันต่ำอันนี้จะเป็นยังไงลองดูกันต่อไปมาใส่เลย ครับ คือที่เราตีมาเนี่ยเราอยากให้ฟอง อากาศที่อยู่ในไข่ขาวเนี่ยไปช่วยพยุงให้ชั้นของแป้งแพนเค้กของเรานั้นนุ่มมากขึ้นไปอีกครับเอาละครับแล้วนี่สำหรับตัวแป้งเราก็พร้อมแล้วเนยสักเล็กน้อยทาหน่อยหนึ่งก็ได้ครับแต่แค่ทานะครับอันนี้กระทะแรกของเรา ปาดโชะลงปั๊บ จึง ลองดูก่อน ปะเขานิดนึง ดูอากาศพวกนี้ครับที่เป็นตัวบอกให้รู้ว่าแป้งมันกำลังจะสุกครับมันจะดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา Hello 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 จับแล้วนั่นแหละสัญญาณมันบอกงั้น ฮิโยปุ้ง อ่ากระทะแรกของเราครับพุ่ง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  ครับท่านผู้ชมครับอย่างปกติแป้งแพนเค้กอย่างเงี้ยท่านสามารถใส่ผลไม้อื่นๆที่ท่านชอบได้นะครับอย่างเช่นบางคนก็บอกว่าโอ๊ยชอบอย่างของฝรั่งเมืองนอกได้ไหมคะเช่นลูกพรุนแห้งเงี้ยลูกเกดแครนเบอรี่หรือว่าทั้งผลไม้ที่แบบเชื่อมอ่าได้เหมือนกันครับที่สำคัญคือเราใช้ Tasty Fit ครีมปรุงอาหารไขมันต่ำนี้ช่วยได้เยอะครับไม่ต้องห่วงเรื่องกลูเตนไม่ต้องห่วงเรื่องของการแพ้นมด้วยอ่ะอันนี้ฟูขึ้นอย่างเงี้ยพองๆรูๆอย่างเงี้ยผมชอบครับอันนี้แล้วแต่ท่านกะเอานะครับลองดูไฟอันนี้สักน้อยนี่อาจจะใช้สองผมไฟแรงขึ้นอาจจะแรงไป แรงไปด้วยจริงๆด้วยไม่ได้คุยเห็นไหมแต่สีสวยอันนี้ไม่เอาทิ้ง ว้า เฮ้ยแต่ไฟใช้ได้ฮะไฟแรงไปหน่อยเดียว อันนี้ไฟร้อนขึ้นแล้วครับงั้นผมก็จะรีบหน่อยหนึ่งครับอ่าฮะพอมันเริ่มมีรูพุนๆครับเราก็แค่นิดนึงตบปิดนิดนึงจะได้มีแป้งเกาะตัวหน้าเราได้ด้วยคือปกติผมจะดูรูเนี่ยครับพอรูมันขึ้นเนี่ยแปลว่าขอบของมันเนี่ยเริ่มจะสุกมากขึ้น นะครับแล้วพลิกปั๊บนั่น อันนี้ถือว่าไฟโอเคแล้วครับไปต่อครับ แผ่นนี้มานี่เลยแผ่นที่หนึ่งครับแผ่นที่สองมาต่อ เอาละครับนี่คือชิ้นสุดท้าย วางซ้อนไว้อู้ร้อนโอเคเรามาทำซอสราดกันดีกว่า <laughs> ใส่มะยมลงไปเลยครับนี่เราอยากได้ซอสบดเลย ไม่ได้บดแบบละเอียดนะครับคือให้เนื้อมันค่อนข้างแตกออกจากตัวเม็ดนั่นเองเนี่ยอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวเราจะได้ ต้ม เอาน้ำมาใส่ในกระทะนี่เลย มะยมเขาเชื่อมมาดีแล้วครับเราก็แค่ตักแล้วเอามาละลายน้ำ อันนี้ผมหรี่ไฟนะครับแล้วเราก็ตักเขาใส่นี่เลย เราจะเอาเม็ดออกครับ ผมก็โอเคแล้วพอแล้วครับเราได้เนื้อแล้วนี่เร่งไฟขึ้นนิดนึงครับแน่นอนครับเรามีสิ่งหนึ่งนั่นคือความหอมจากตัวครีมและนี่คือ Tasty Fit ใช่แล้ว นี่แหละครับผมก็ให้น้ำเดือดประมาณหนึ่งครับ เบาๆอันนี้นะครับเมื่อกี้ผมแอบมีเนยเหลืออยู่หน่อยนึงนี่เหลืออยู่ช้อนพอดีเลยใส่เลยครับ <laughs> เอาแค่หอมๆครับนิดเดียวแต่สำหรับ Tasty Fish ไม่ต้องกลัวเลยครับเราใส่ได้เต็มที่นี่แหละอ่าเป็นแยมครับแล้วก็เท Tasty Fit ครีมปรุงอาหารไขมันต่ำลงไปแบบสบายใจเลยให้หอมมันครับหอมมันหอมมันหอมมัน อ่า ตอนนี้จะบอกเลยว่า กลิ่นของมะยมเชื่อมเนี่ยหอมมากสีก็สวยมากออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยๆนะครีมเริ่มเดือดเบาๆปุดๆแล้วก็เป็นอันใช้ได้ครับชิมกันสักนิดหน่อยจุ้ม หอม อืมหวาน กลิ่นมะยมออกนิดเบาๆกำลังดีเลย โอเคปิดไฟจัดจานนี่คือสิ่งที่เราทำไว้ครับท่านผู้ชมครับยกมาทั้งตั้งเลย นี่ไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์นะแต่นี่คือแพนเค้กแน่นอน โชะ ซอสมะยม หรือมะยมครีมซอสนั่นเองนั่นแหละครับ แค่นี้ก็น่าจะพอกินแล้วครับสำหรับเรื่องราวของแพนเค้กมะยมเชื่อมกินกันง่ายๆที่บ้านเอาเลยครับพร้อมเสิร์ฟเชิญครับ ถ้าท่านใช้แครนเบอร์รี่บลูเบอร์รี่หรืออะไรแล้วแต่ใช้ได้วันนี้เราใช้มะยมเชื่อมซึ่งเป็นวัตถุดิบของไทยและที่สำคัญคือเราสามารถนำมาต่อยอดได้แบบนี้แน่นอน แค่ตอนนี้ ทุกอย่างหอมกลิ่นหอมหวานมันชวนกินเหลือเกินครับท่านครับนี่ผมตัดแป้งตัวแพนเค้กนี่เลยกินกับซอสเลยครับ อืม นุ่ม หอมอืมผมชอบตัวครีมซอสครับ อืมอร่อยมากหอมหอมมากสามารถกินครีมได้แบบไม่ต้องกลัวว่า ผิดเลยไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรทั้งสิ้นกับการกินครีมเพราะว่าครีมของ Tasty Fit เนี่ยทั้งหอมเข้มข้นรสชาติดีกลมกล่อมเรียกได้ว่าใช้แทนครีมที่ทำจากนมได้เลยครับ Tasty Fit ถ้าท่านไปหาตัวครีมปรุงอาหารไขมันต่ำตัวนี้อาจจะไม่เจอนะครับเพราะว่าท่านต้องไปซื้อที่สี่แหล่งสำคัญครับเช่น Lazada Shopee แล้วก็ โฟร์แคร์ ซึ่งเป็น ไลน์ Official ของเขานะครับแล้วก็เป็น Makro สี่ที่ท่านสามารถหาได้นั่นคือสำหรับครีมปรุงอาหารไขมันต่ำของ Tasty Fit ก่อนจะจากกันไปทาง Tasty Fit เนี่ยเป็นช่วงเทศกาลดีๆเขาก็อยากจะมีกิจกรรมที่จะมานำเสนอความสุขให้กับท่านมีกิจกรรมดีๆมาแจกมาเสริมสร้างความอร่อยเสริมสร้างสุขภาพให้กับท่านมีอะไรบ้างอย่าลืมติดตามใน Facebook ถึงพริกถึงขิงพรุ่งนี้มีอะไรเดี๋ยวเจอกันครับวันนี้ขออนุญาตลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แชร์ให้เยอะๆและบอกต่อๆกันมาวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ